สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้น้ำนักเจ้าเกือบเปียงแอวแล้วเจ้า น้ำขึ้นนะแหม เพราะว่าฝนมันตกมากี่วันก่อนแล้วก็ที่นี่เขาปิดฝายน้ำมันก็ขึ้นมาแล้ว วันนี้เอาหลังแปดซอกตาสองเส้นเกิงลงเหมือนเดิมมาพอคำแรกเจ้าว่าจะได้ก็เจ้า น้ำเลิกมาก มันมานเจ้า <laughs> ป่าแว่นกับป่าตะเพียนทรายเจ้า ลงมาเดี๋ยวนี้ <laughs> มาอันเดียวหัวแล้วนะฮั่น ใกล้หัวแล้ว ปลาสไตล์หนึ่งตัวเจ้า ปลาสร้อยกลมหนึ่งตัวเจ้า หางแดงกระลึง เนื้อปลาตะเพียนทรายกับปลาแว่นเจ้า วันนี้อย่างมาแบบคอยมีป่า น้ำมันนักเจ้า ที่โคก็นัก ก้นจำแบบแตบเจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งเจ้า ไปยังเจ้าปลากดเจ้า ปลากดเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งเจ้า ขี้โค เต็มดักเจ้าขี้โค เก็บทีละตัวทีละตัวเจ้า ก้นจับนั้นบัดแตด ปลาตะเพียนทรายเจ้า ขี้โคอยู่ตั้งปืนนะเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งเจ้า <laughs> ยกจะได้ก็ได้เจ้ากว่าจะได้แต่ละตัว ปลาแว่นสองตัวปลาสร้อยข้างลายหนึ่งเจ้า <laughs> พร้อมใจกันนอนอยู่ก้นจ่ำเลยเจ้า ตัวขำ ตักก็ไม่ได้เจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งเจ้า ยังกับเข้าหลายนี่ <laughs> จะปลาก็ก็นึกว่าถ้าจะเข้าหลายตัว เป็นมาเข้าตัวเดียวเจ้า ปลาตะไคร้เจ้า จะปลาย่ายมองใหม่ลงมาหลุมเจ้าลงมาติขัวเจ้า เพราะว่าตั้งหันขี้โคนักป่าก็บติดแล้ววันนี้ก็ป่าก็บอกไปมี บ่ฮู้ไปไหนหมดป่า จะได้กระเจ้าป่าตะเพียนทรายเจ้า ว้าย ปลาจอนตัวเจ้า ปลาจอนตัวใหญ่ ติดท่านเจ้า อึ๊บ อึ๊บ ได้สามตัวเจ้าปลาจอนทราย ปลาไส้ แล้วก็ปลาตะเพียนทรายเจ้า จะปลาย่ายมองกันนะเจ้าย่ายมาน้ำโป่งหมายเดิมเจ้า <laughs> เป็นที่บ้านตะวันเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งเจ้า ปลาสร้อยมนตัวน้อยเจ้าลูก ลูกป่าพันป่า หน้ามันใสเจ้าแล้วก็น้ำนัก มันไปไปเลยอะเจ้าป่า ว้าย ได้อยู่เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ได้หนึ่งตัวอยู่ตัวนี้มันลืมกระโดดเจ้า <laughs> ปลาสร้อยมนเจ้า ตัวใหญ่เจ้า <laughs> นี่เจ้า ลืมกระโดด ปลาสร้อยข้างลายเจ้า โอเคเจ้าจบคลิปวันนี้ก่อน ยึดกับการย้ายไปย้ายมาเจ้า น้ำกดนักแล้วก็ใส่เจ้านี่เจ้าน้ำขึ้นมา ขึ้นมาเต็มเลยเจ้า ตอนนี้ก็อยู่กับเปียงกันเลยหัวเข่าไม่ได้เจ้าคณะน้ำโปงที่นี่เป็นหาดนะเจ้า โอเคเจ้าเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกับเจ้าว่าจะได้นักกอวันนี้เป็นวันที่แบบว่าแย่ขนาดเลยเจ้า <laughs> โอเคเจ้าเดี๋ยวไปป้ากันที่บ้านเจ้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้ามาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้า วันนี้แย่ขนาดเลยเจ้า ย้ายไปย้ายมาเป็นผีบ้าตลอดเลยเจ้า ได้ปลาสักสองขีดสามขีดนะเจ้าสามขีดน่าจะได้อยู่ ได้ปลากดได้ปลาสร้อยปลาจานทราย นิดหน่อยอะอย่างละนิดละหน่อยเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านก็ทุ่มปลายเหมือนเดิม ขนาดว่ามาเจ้าก็ยังทุ่มปลายอยู่ ป่าก็บอกค่อยมีเจ้าหน้ามันน้องหน้ามันขึ้นมาแล้วก็ใสแล้วก็หนิ่งเจ้าที่โคกก็นักเฮ้ยบ่ค่อยมีป่าโอเคเจ้าขอบคุณนักท่องเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอดแล้วพบกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย